สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันบ่าวหน่องเองครับตอนแรกว่าสิบ่ทันเว้าเด้ว่าสิเก็บไว้ก่อนเก็บไว้บ่ได้ครับอยากเว้า <laughs> เก็บได้บ่ได้อีหลีบ่าวหน่องเนี่ยได้หยังได้หยังมาบ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟังตอนแรกว่าบ่าวหน่องสิบ่เว้าแล้วเด้ว่าสิเก็บไว้ก่อนนะว่าสิเอาไว้แบบให้ผ่านอีกก่อนจัก สองสาม มื้อหรือ สามสี่ มื้อสิจังสิเอามาเว้าแต่อดบ่ได้ครับความฝันก็คือความฝันนะครับเนาะความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดเลขสิออกอีหยังแต่เป็นเลขฝันบ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟังถือว่าฝันดีเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับบ่าวหน่องนะแต่คันคนอื่นอาจจะว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับบ่าวหน่องถือว่าเปิดหัวมาเป็นนิมิตหมายที่ดีเมื่อคืนบ่าวหน่องฝันเห็นตาไข่ครับฝันเห็นตาไข่ฝันเห็นแบบใดคือจังว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีฝันเห็นตาไข่เพิ่นมาเล่นรถครับเพิ่นมาเล่นรถมอเตอร์ไซค์สองคันขึ้นคันนี้แล้วก็มาขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้ก็ขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้สลับไปสลับกันมาว่าโอ้เพิ่นก็เว้าได้ยินเสียงเว้าว่าไออยากขี่รถทั้งสองคันเพิ่นว่าอยากขี่รถทั้งสองคันแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้หยังบ่าวน้องก็ยืนเบิ่งเพิ่นเด้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สนใจเพิ่นก็เล่นของเพิ่นไปก็เลยว่าเอ๊ะคันมาคันเดียวมันก็ยังพอว่าแต่อันนี้เล่นมาขี่ทั้งสองคันก็เลยว่าสิเป็นจังไดบ่าวน้องก็เลยว่าอ้าวลองเว้าเบิ่งลองตัดสินใจมาเว้าฝันให้ เอฟ ซี ฟังเบิ่งเพื่อเพิ่นมีโชคไปนำกันเดี๋ยวบ่าวน้องแต่ว่าลอตเตอรี่เลขบ่าวน้องก็ซื้อมาค่อนข้างจะเกือบทุกงวดบ่แม่นเกือบทุกงวดแหละทุกงวดซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจสิใบหนึ่งสองใบบางเทื่ออาจจะบ่ได้โชว์ให้คนเบิ่งบางเทื่ออาจสิบ่ได้ลงให้เบิ่งว่าบ่าวน้องซื้อตัวนี้ตัวนี้ประมาณนี้รถสองคันที่ตาไข่เพิ่นเล่นทะเบียนเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์สามเจ็ดสองคันครับก็ขึ้นคันนี้แล้วปุ๊บก็อยากขี่คันนี้ขึ้นขี่คันนี้ก็ขึ้นอยากขี่คันนี้เพิ่นก็ว่ารถสองคันนี้อยากขี่เพิ่นว่าทั้งสองคันเลยว่าซั่นบ่าวน้องก็เลยว่ามาลองมาบอกฝันเบิ่งเพื่อมีโชคไปนำกันบ่ว่าจะเป็นเลขหยังก็สร้างหวยหยังก็สร้างขอให้มีโชคไปนำกันตลอดไปครับผมก็ลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่งฝันบ่าวน้องเองครับฝันแรกเลยล่ะรู้สึกว่ามารอบนี้ฝันไว แต่ว่าก็ลองเบิ่งบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกครับว่าเลขมันสิมาตัวใดบางคนก็อาจจะว่าโอ๊ยเลขเก่ามันอาจสิบ่ออกอีกก็ได้หรือสิจั่งใดก็ได้มันก็เป็นไปได้เบิดเพราะว่าคำว่าตัวเลขเนาะคำว่าตัวเลขเจ็ดเจ็ดก็งามแปดเก้าก็งามแปดเจ็ดเจ็ดเก้าก็งามครับแปดศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดมีอยู่แล้วมีแต่เลขตัวงามๆก็ลองจับคู่กันเบิ่งเอามักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับแต่สำหรับบ่าวหน่องคิดว่าเพิ่นอาจจะมาให้โชคเพิ่นอยากอาจอยากจะไปเที่ยวก็ได้อหย่างมันก็เกิดขึ้นได้เบิดอ่ะมันเป็นความเชื่อของบ่าวหน่องเนาะเพิ่นอยากเพิ่นอยากไปเที่ยวก็ได้เพิ่นอยากขับรถไปเที่ยวเพื่อจะไปหอบเงินกลับมาก็ได้อีหยังมันก็แม่นไปได้เบิดอันนี้คือความเชื่อของบ่าวหน่องเด้อันนี้คือเว้าสู่ฟังนะก็ลองครับได้ลองเบิ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกาไกลไปเลยช่วงพฤศจิกาสิบหกมิถุนาเออไปหอดพฤศจิกาแล้วเข้าเดียว สิบหกมิถุนาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะบ่าวหน่องกะสไตล์แบบนี้นะครับเนาะสไตล์การบอกของบ่าวหน่องกะก็อยากให้ทุกคนได้แบบบ่ตึงเครียดเกินไปฟังแบบเบาให้บ่าวหน่องเว้าแล้วก็ฟังแบบสบายๆไปเว้านัวหัวม่วนกันไปนะครับเนาะบางคนอาจจะมักบางคนก็อาจจะบ่มักก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับเนาะบ่าวหน่องมาเอาโชคมาให้นะครับเนาะอ่ะลองพิจารณาครับเด้องวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปด เจ็ดเจ็ดแปดเก้านี่คือทะเบียนรถแล้วก็แปดศูนย์สามเจ็ดรถสองคันคันรถคันเดียวกับว่าไปอย่างแต่อันนี้เลนรถสองคันขึ้นคันนี้ก็ลงก็ไปขึ้นคันนี้ขึ้นลงคันนี้ก็มาขึ้นคันนี้ขึ้นสลับไปสลับมาแล้วเพิ่นก็ว่าอยากขี่ทั้งสองคันบ่าวหน่องก็จักสิว่าจังไดล่ะเอาก็ลองเบิ่งเด้องวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะมักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดหรือผู้ใดมักเลขสิไปซื้ออันใดก็ได้ก็แล้วแต่ที่จะพิจารณาเอาบ่มีการหวงเลขบ่มีการอันนี้กากเลขกันบอกตลอดครับช่องบ่าวหน่องบอกให้ตลอดครับบ่เคยบ่เคยมีกากเลขครับบ่แม่นว่าเลขออกมาแล้วโอ้ยมาบอกถือทีหลังบ่มีครับถือก็ถือบ่ถือก็คือบ่ถือได้ช่องบ่าวหน่องคัน เอฟ ซี หลายคนอาจจะฮู้แต่ว่า เอฟ ซี ใหม่ๆที่เพิ่นมาติดตามใหม่ๆเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้ก็ยังสิอาจสิงงๆอยู่กับโตบ่าวหน่องเนาะอาจสิว่าอีหยังคนหยังสิมานั่งเว้าฝันเว้าไปก็หัวเราะไปคือคนบ่เต็มบาทนี่ก็เพิ่นอาจสิบ่ฮู้เนาะครับเนาะอ้าวก็ลองเบิ่งนี่เป็นเอกลักษณ์ของบ่าวหน่องเนาะเฮ็ดบ่ให้เครียดเว้าไปยิ้มไปหัวไปอ่ะจังใดก็ลองลองซื้อเบิ่งซื้อติดๆไว้เบิ่งเพื่อเฮามีโชคเนาะครับเนาะ เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นี่คือทะเบียนรถครับแล้วก็ แปดศูนย์สามเจ็ด สองคันครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจเดี๋ยวผู้ใดมีฝันผู้ใดมีตัวเลขผู้ใดไปขอเลขไปขอหวย อยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี บ่าวหน่องยินดีนะครับยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้ ทุกคนได้รับโชคครับ งวดนี้ ลองเบิงลองพิจารณาเบิงเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไป อัน ไหว้ปู่เพราะว่า พี เอฟ ซี เพิ่น ฝากให้บ่าวหน่องไหว้ปู่ ซื้อน้ำถวายปู่นะ บ่าวบ่าวหน่องจัดการให้เพิ่นบอกว่าจุดธูปให้นำแน่ ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปเฮ็ดให้เพิ่น แล้วก็เพิ่นบอกว่าซื้อ ขนมให้ตาไข่นำแน่ซื้อน้ำให้ตาไข่นำไหว้ทั้งตาไข่ไหว้ทั้งปู่นั่นแหละว่าซั่นอ่าเดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้นะครับเนาะแล้วก็คอยติดตามคลิปต่อๆไปของบ่าวหน่องผู้ใดเข้ามาฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์นะครับเนาะ บ่าวหน่องอาจสิบ่ได้ตอบคอมเมนต์ ทุกคนแต่ว่าบ่าวหน่อง กดหัวใจให้ทุกคนและบ่าวหน่องอ่านคอมเมนต์ทุกคนครับอ่านแล้วบ่าวหน่องก็กดหัวใจให้อาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์ กดหัวใจให้ก็รับรู้ได้ว่าบ่าวหน่องอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ทุกคนครับบางคนก็บอกว่าอยากให้ตอบบางเทื่อก็บ่ได้ตอบเนาะก็แค่กดให้กดหัวใจให้เขาไปอ่านแล้วก็กดหัวใจให้ก็แสดงว่าบ่าวหน่องรับรู้แล้ว อันใดที่มันบ่ดีบ่าวหน่องก็สิปรับปรุงนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเว้ามาบ่ดีบ่าวหน่องบอกอย่างเดียวครับ บ่จงไว้ครับ บ่าวหน่อง บ่ได้บังคับผู้ใดเนาะครับเนาะแล้วก็บ่เคยไป ขอเงินไผบางคนก็ว่า บ่าวหน่องนี้บ่าวหน่องบอกไป สองสาม คนแล้วเพราะว่าเพิ่นว่าบ่าวหน่องหลอกลวง หาตัวเงินนำคนเพิ่นว่าสิ บ่าวหน่องก็เลยบ่อยากลำไรบ่าวหน่องก็เลย บอกไปเลย บ่อยากตามหาต้นสายปลายเหตุมันสิยาว อ่ะจังใดก็ขอทุกคนจงโชคดีลูกหลานหลวงปู่ บ่มีอดตายครับมีกินมีใช้ตลอดปีและตลอดไป เจ็ดเจ็ดแปดเก้า แปดศูนย์สามเจ็ด รับโชคไปด้วยกันครับผมสวัสดีครับ